สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้มอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ จะพามาทำนะคะทำให้มะละกอตัวผู้ออกลูกนะคะมะละกอของเราก็นี่นะคะก็ออกลูกมาเป็นดอกเลยนะคะ ดอกเป็นสายยาวๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นตัวผู้แน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่านะคะจะมาแนะนำนะคะ ให้มะละกอเราออกลูกได้กินลูกกินผลด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แก้ปัญหาได้นิดเดียวเองค่ะ ใครที่มีต้นมะละกอออกลูกเป็นสายยาวๆแบบนี้ก็จะเป็นตัวผู้แน่นอนก็จะไม่มีลูกให้เรากินนะคะเพื่อนๆค่ะ แนะนำให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราเนี่ยนะคะดอกยาวๆของเขานี่นะคะ เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เนี่ยรับรองว่าไม่มีลูกแน่นอนนะคะเพื่อนๆคะตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดทิ้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆคะตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะ ตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆคะดอกแบบนี้ตัดทิ้งให้หมดเลยนะคะรับรองว่าไม่มีลูกนะคะ พอตัดทิ้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็จะมาทำแบบนี้เลยนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะมอคค่าคุณย่าก็เตรียมไม้แหลมไว้นะคะเพื่อนๆคะก็จะมีไม้แหลมประมาณนี้นะคะมะละกอของเราต้นเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็สามารถทำให้เขาออกลูกได้นะคะ เพราะเขาเป็นดอกแบบนี้รับรองว่าไม่ออกลูกแน่นอนนะคะ ก็จะ ทำเป็นเตรียมไม้แหลมไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็เตรียมไม้แหลมของเราเนี่ยนะคะ เอามาทำแบบนี้เลยนะคะ เอามาเสียบลงในลำต้นเขาเลยนะคะ เสียบให้ทะลุเลยนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวมอค่าจะทำให้ดูนะคะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบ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 เข้าไปเลยนะคะ ให้ทะลุเลยนะคะ ดันให้ทะลุเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เสียบให้เป็นกากบาทเลยนะคะ เพื่อนๆคะให้เป็นกากบาทเลยนะคะ เสียบเข้าไปอีกเลยนะคะ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะคะ ดันเข้าไปเลยนะคะ ดัน ใช้พลังนิดนึง ได้ไหม นะคะได้แล้วก็จะทำมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆคะก็จะเป็นกากบาทแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะนี่นะคะ เราจะทำสัก2 อัน 3 อันก็ได้นะคะ แต่ทำแค่นี้ก็จะแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะเพื่อนๆคะก็จะทำให้มะละกอของเรานี้นะคะทำแบบนี้รับรองเขาไม่ตายนะคะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ ที่เขาออกลูกให้เราเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของเขาไงคะเขากลัวว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเขาอาจลำต้นของเขาอาจจะตาย เขาก็เลยจะรีบนะคะ รีบออกลูกออกดอกให้เราออกลูกออกผลให้เรานะคะ เผื่อว่าเขาจะได้ไปขยายพันธุ์ต่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปไงคะ นี่เป็นเคล็ดลับนะเคล็ดไม่ลับนะคะเพื่อนๆค่ะลองไปทำตามดูนะคะรับรองว่าได้ผลค่ะเพราะมอคค่าคุณย่าเคยทำมาปีที่แล้วเลยนะคะเพื่อนๆคะแต่ปีนั้นนะคะปีที่แล้วนี้เขาล้มไปแล้วนะคะเพราะฝนมันตกชุกมากเดี๋ยวก็ได้ลูกเลยนะคะเพื่อนๆคะปีนี้ก็เลยลองมาทำดูอีกนะคะรับรองว่าต้องได้ผลแน่นอนนะคะเพื่อนๆคะคลิปนี้มีของดีมีประโยชน์มาฝากนะคะเพื่อนๆคะคือการแก้ปัญหามะละกอไม่ออกลูกให้เราให้ออกลูกให้เรานะคะเพื่อนๆคะเป็นมะละกอออกลูกยาวๆออกสายออกเป็นดอกยาวๆแบบนี้รับรองว่าไม่มีลูกแน่นอนเราก็แก้ด้วยอาการแบบนี้แหละค่ะทำแบบนี้เลยนะคะเอาไม้มาเสียบให้เป็นกากบาทแบบนี้เลยนะคะเสียบเข้าไปให้ทะลุเลยนะคะรับรองว่ามะละกอไม่ตายแต่จะออกลูกให้เราได้ทานได้กินกันนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้นะคะมีของดีมีประโยชน์มาฝากค่ะเอาวิธีทำมะละกอให้ออกลูกมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนที่มะละกอออกลูกเดี๋ยวมอคค่าคุณย่าจะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ